ตอนที่ 289 โจโจชอบถูกตี ลุงรอง โจโจพุ่งเข้าไปกอดขาของเขาเอาไว้ก่อนจะยื่นเช็คให้กับเขาส่วนมืออีกข้างก็ยื่นปากกาแนบมาด้วยหนูน้อยพูดอย่างใจร้อนว่าลุงรองลูกอมที่ลุงบอกจะให้หนูเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เลยนะ ในตอนนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้แต่เธอดันลืมให้เขาเซ็นเช็คให้ เมื่อนึกขึ้นได้เธอจึงรีบมาหาเขาทันที มิน่าล่ะเมื่อคืนเธอนอนหลับไม่สนิท เพราะเวลามีลูกหนี้มันรู้สึกแย่จริง ฮ่าฮ่าเธอกลัวว่าเขาคิดจะเบี้ยวลูกอมโจโจจึงมาทวงหนี้ตั้งแต่เช้าตรู่ ชีเยี่ยนเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะจับไปที่แก้มนุ่มๆของหนูน้อยและพูดอย่างไม่พอใจเล็กน้อยว่าฉันคือลุงของหนูนะลุงแท้ๆเลยด้วย โจโจพยักหน้าราวกับไก่จิกเมล็ดข้าวหนูรู้ค่ะ ขณะที่พูดเธอก็คอยเร่งให้เขาเขียนเช็คให้อย่างกระตือรือร้น หนูน้อยแกว่งศีรษะไปมาก่อนจะพูดอย่างจริงจังว่าพี่ต้าฟู่บอกกับหนูว่าถึงเป็นพี่น้องแท้ๆก็ต้องจัดการบัญชีกันให้ชัดเจน เหลือเชื่อกับเจ้าเด็กหลงไหลเงินทั้งสองคนนี้จริงๆรักแต่เงินไม่รักคน เขาโกรธจนจมูกย่นเมื่อเห็นว่าเขาไม่เคลื่อนไหวใดๆโจโจก็ขมวดคิ้วพลางยกมือขึ้นมาเท้าสะเอวและพูดขึ้นว่าลุงรองอย่าบอกนะว่าลุงจะเบี้ยวหนู ชีเยี่ยนเกือบจะหลุดหัวเราะออกมาเขาโบกมือก่อนจะเซ็นเช็คและยื่นกลับไปให้เธอกลัวฉันเบี้ยวอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้หรอก เมื่อเห็นเช็คแล้วโจโจยิ้มอย่างมีความสุขเธอกอดแขนของเขาอย่างออดอ้อนหนูรู้อยู่แล้วว่าลุงรองใจดีที่สุด หลังจากที่พูดจบหนูน้อยก็กอดเช็คและจูบมันก่อนจะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว โดยเหลือแค่ฉีเยี่ยนให้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นและมือแข็งค้างอยู่กลางอากาศเพียงลำพัง เดิมทีเขายังอยากจะกอดหนูน้อยและหอมแก้มอีกสักครั้งทว่าเธอกลับวิ่งหนีไปราวกับกระต่ายตัวน้อย เขาเสียเปรียบให้เธอเสียแล้ว เมื่อรู้ว่ารายการนี้สามารถถ่ายทำต่อได้คนที่มีความสุขมากที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโจโจและฉินเอ๋อ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดเลยพวกเขาแค่กังวลว่าผู้กำกับจะไม่จ่ายค่าตัวให้หากไม่ได้ถ่ายทำต่อเท่านั้น พวกเขาไม่อยากทำงานแบบเสียแรงเปล่า ผู้กำกับยังไม่รู้ถึงความคิดที่แท้จริงของพวกเขาเมื่อเห็นเด็กน้อยทั้งสองคนกระตือรือร้นถึงขนาดนี้เขาก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เขารีบบอกให้ทีมงานหยิบซองสีแดงขนาดใหญ่มาและยื่นให้กับพวกเขาอย่างจริงใจ นี่คือเงิน50หยวนจากการที่ทำภารกิจได้อันดับที่1ในเมื่อวานนี้ เมื่ออยู่เมียนต้องออกจากรายการไปครอบครัวของเหลียนเผยจึงเป็นครอบครัวอันดับสุดท้ายพวกเขาได้เงินเพียง10หยวนและเป็นเงินที่ต่ำที่สุด เมื่อมองไปที่เงิน10หยวนในมือแล้วเหลียนเผยก็เริ่มปวดหัวขึ้นมาอีกครั้งแต่เหลียนเทียนก็ยังโวยวายจะกินเนื้อให้ได้เมื่อเขาเห็นว่าไม่ได้ดั่งที่เขาปรารถนาเขาก็พลันนอนกลิ้งไปกับพื้นก่อนจะเริ่มร้องไห้อีกครั้ง ผมจะกินเนื้อผมจะกินเนื้อ เขาร้องไห้พลางเตะเท้าไปด้วย โดยที่ไม่ทันได้ระวังเขาจึงเตะโดนไปโดนขาของอูเสี่ยวเหวินอีกครั้ง โจโจที่เห็นสถานการณ์นั้นก็ขมวดคิ้วแน่นพลางวิ่งเข้าไปกระชากเขาให้ลุกขึ้นมา เธอมองไปที่เหลียนเทียนที่กำลังร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาเลยสักนิดจากนั้นก็ชูหมัดขึ้นมาพลางพูดขึ้นว่าหยุดร้องไห้ได้แล้วไม่อย่างนั้นอย่างหาว่าฉันไม่เตือนนะ เมื่อรู้สึกได้ว่าเท้าของตัวเองลอยขึ้นจากพื้นหัวใจของเหลียนเทียนก็ตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเขากำลังจะร้องไห้อีกครั้งแต่เมื่อนึกถึงคำพูดและสีหน้าที่จริงจังของโจโจเขาก็รีบเอามือขึ้นมาปิดปากทันทีตามด้วยน้ำตาที่ไหลอาบทั้งสองแก้ม ครั้งนี้คือการร้องไห้จริง ฮ่าฮ่า ร้องไห้เพราะความตกใจ โจโจไม่ตามใจเขาหรอกเธอเพียงจ้องไปที่เขาแล้วพูดอย่างชัดเจนว่าถ้านายยังกล้าทำร้ายแม่ของตัวเองอีก นายเจอดีแน่ หลังจากที่พูดจบเธอก็หันไปมองอูเสี่ยวเหวินคุณป้ามาเตะเขาคืนเลยค่ะ เหลียนเผยที่ได้ยินเช่นนั้นก็กำลังจะเข้าไปห้ามแต่ไม่รู้ด้วยตุผลใดเขากลับเห็นด้วยกับคำพูดของโจโจขึ้นมาแวบหนึ่ง เขาตกตะลึงไปครู่หนึ่งพลางสงสัยในความคิดของเขาเมื่อครู่นี้หรือจริงๆแล้วลูกชายของเขาสมควรได้รับการสั่งสอนแบบนั้นเสียบ้างจริง ฮ่าฮ่า เขาบ้าไปแล้วหรือเปล่านั่นคือลูกชายที่เขารักมากที่สุดไม่ใช่หรือ โดยไม่ทันที่เขาจะได้คิดอะไรเขาก็เดินเข้าไปตรงหน้าของเหลียนเทียนอย่างควบคุมเองไม่ได้ก่อนที่จะเตะเขาไปหนึ่งครั้งซึ่งไม่ได้แรงมากนักแต่ก็พอสัมผัสได้ถึงความเจ็บอยู่บ้าง เหลียนเทียนมองไปที่เขาอย่างงุนงงวินาทีต่อมาเด็กน้อยก็ร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่ได้อีกครั้ง เหลียนเผยรู้สึกเจ็บใจเช่นกันแต่คำที่เขาพูดออกมานั้นกลับฟังดูเย็นชาเป็นอย่างมากตอนที่นายตีแม่ของนายเธอก็เจ็บแบบนี้เช่นกันหรืออาจจะเจ็บมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ต่อไปนี้ยังจะทำร้ายแม่อีกไหม เหลียนเทียนไม่พูดอะไรออกมาและเขาก็เริ่มร้องไห้เสียงดังอีกครั้งทันใดนั้นใบหน้าของเหลียนเผยก็จริงจังขึ้นก่อนจะพูดอย่างเด็ดขาดว่าพูดมาสิ เมื่อเห็นท่าทางของผู้เป็นพ่อเหลียนเทียนก็ตัวสั่นด้วยความตกใจเพราะพ่อของเขาดีกับเขาและเอาใจเขามาโดยตลอดแต่ตอนนี้กลับมาดุเขาเขาจึงไม่กล้าโวยวายอีกเขาสะอึกด้วยความหวาดกลัวพลางส่ายหน้าไปมามะไม่แล้วครับ ขอโทษแม่ของนายเดี๋ยวนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นมือของโจโจก็คลายออกทันที เหลียนเทียนเดินเข้าไปตรงหน้าอูเสี่ยวเหวินอย่างเชื่อฟังโดยที่น้ำตายังคงไหลออกมาอยู่เรื่อยๆเขาพูดเบาๆว่าผมขอโทษครับ อูเสี่ยวเหวินพยักหน้าพลางยิ้มให้กับเขา เหลียนเผยก็แอบดีใจเช่นกัน เขาควรจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว เขาอยากจะตีลูกชายคนนี้สักสองสามทีแต่มันเป็นการตีด้วยความรัก เมื่อรับรู้ถึงสิ่งที่ตนเองกำลังคิดอยู่เหลียนเผยก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยและเริ่มสงสัยว่าเขาโดนอาคมอะไรหรือเปล่าเขาคิดแบบนี้ได้อย่างไร ชาวเน็ตก็ต่างสงสัยเช่นกัน เหลียนเผยมักจะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักตลอดไม่ใช่หรือทั้งยังเป็นคนชอบผลักความรับผิดชอบไปให้ภรรยาของเขาอีกด้วยแต่ทำไมครั้งนี้เขาถึงยอมสั่งสอนลูกชายและปกป้องภรรยาได้กันล่ะ มันแปลกมากเลยอาจเป็นเพราะเรื่องที่อยู่เมี่ยนทุบตีภรรยาแล้วถูกด่าเขาเลยกลัวว่าตัวเองจะโดนไปด้วย จึงรีบสร้างบทบาทรักภรรยาขึ้นก็ได้นะ เป็นไปได้จะว่าไปแล้วนักทำลายล้างคนนั้นก็ยังอยู่ในรายการใครจะไปรู้ล่ะว่าตัวเองจะเป็นคนตกอับคนต่อไปหรือเปล่าระวังไว้หน่อยก็ดี เม้นบนช่วยพูดจาระวังระวังหน่อยใครเป็นนักทำลายล้างกันฮะ หลังจากที่เห็นฉากนี้ความคิดเห็นก็ทะลักขึ้นมาราวกับห่ากระสุน ฉีเยี่ยนไม่คิดเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องพวกนี้จะลามมาถึงตัวเขาได้ซึ่งมันดูไม่มีเหตุผลเลย เขาจับมือโจโจพลางมองไปยังหนูน้อยที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าหนูน้อยต้องทำอะไรบางอย่างกับพวกเขาแน่ ฮ่าฮ่า คงหนีจากความสามารถที่แปลกประหลาดของเธอไปไม่พ้นหรอก ใช่แล้วทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคาดเดาจริง ฮ่าฮ่า โจโจมองไปที่เหลียนเทียนและพูดอย่างพอใจว่าฉันขอบอกนายเอาไว้ก่อนนะว่าฉันจะจับตาดูนายตลอดถ้านายกล้าทำร้ายแม่ของตัวเองเมื่อไหร่ฉันจะตีนายคืน10 ทีและถีบนายให้ปลิวไปเลยไม่เชื่อนายก็ลองดูสิ ฮัวจี้อันที่อยู่ข้างๆก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยและพูดอย่างจริงจังว่าเจ้าเด็กอ้วนคนนี้แรงเยอะมากเลยนะ เธอสามารถถีบคนให้เซถอยหลังไปได้ตั้งหลายสิบเมตรแน่ เขาพูดพลางชี้ไปยังกำแพงที่อยู่ห่างออกไปจากพวกเขาพอสมควร เหลียนเทียนตัวสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวพลางมองไปที่โจโจอย่างขมขื่นและไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา ในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าของโรงเรียนอนุบาลหากเขาถูกเด็กผู้หญิงคนนี้ทุบตีและภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปเขาจะเป็นหัวหน้าของเด็กพวกนั้นต่อได้อย่างไร แต่เมื่อวานนี้เขาเห็นโจโจใช้มือเพียงข้างเดียวคว้าตัวลู่เหยียนวี่เอาไว้และเหวี่ยงเขาขึ้นไปบนยอดภูเขาจำลองได้อย่างงอสบายๆเขาจึงไม่กล้าที่จะเข้าไปยั่วยุเธอ ทำได้เพียงมองเธออย่างลำบากใจ เมื่อเห็นว่าเขามีท่าทางที่เชื่อฟังขึ้นมาแล้วโจโจก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ เธอยืนเท้าสะเอวพลางเริ่มถ่ายทอดประสบการณ์การอย่างภูมิใจและพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเด็กดื้อมักจะชอบโวยวายไม่น่ารักเลยต้องตีสักหน่อยจะได้เชื่อฟัง ตามใจมากไปก็ไม่ได้คุณพ่อของฉันไม่เคยตามใจฉันเลยฉันมักจะโดนตีอยู่บ่อยๆเธอชูนิ้วอ้วนๆ2 นิ้วพลางเชิดคาง2 ชั้นของเธอขึ้นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ลู่เหยียนหวี่พุบเขากั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่อีกต่อไปเด็กซื่อบื้อคนนี้นี่จริงๆเลยเรื่องแบบนี้ใครเขาอวดกัน อีกด้านหนึ่งในห้องนั่งเล่นของคฤหาสน์ตระกูลฉินคุณย่าฉินและคนอื่นๆมองมาที่ฉินเลี่ยอย่างพร้อมเพรียงกันและแววตาของเย่หลิงเฟิงก็เต็มไปด้วยความอิจฉา ทำไมโจโจถึงชอบเขาทั้งๆที่เขาทุบตีเธอแบบนี้ หรือว่าโจโจชอบคนที่ทุบตีเธอกันนะ เขาลูบคางอย่างครุ่นคิดถ้าอย่างนั้นครั้งหน้าเขาลองใช้วิธีนี้ดูบ้างดีไหมถึงเวลานั้นโจโจอาจจะยอมเรียกเขาว่าพ่อก็ได้นะ